สัตหีบฟินเว่อร์
ลุ้น ลุ้นมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับลุงดาวอีกตามเคยนะ และก็น้องล่านี่
ดีนะ
นี่นะทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่อำเภอสิตหับ
สัตหีบ
<laughs> รับมุกด้วย ใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมงจากกรุงเทพ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงนะคะ สามารถเที่ยวได้ทั้ง one day trip แล้วก็สามารถมาแบบค้างคืนได้นะคะ
วันนี้เราจะมาค้างคืน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าสิตหับ
สัตหีบ
มีที่ไหนน่าสนใจบ้าง ตามไปดูกันเลย
ได้ของกินมาอีกแน่เลยเนี่ย ได้อะไรมา
<laughs> ฉันไปเจอนี่มา
มันคืออะไร
มันคือน้ำพริกเผา ที่มันทานคู่กับขนมปังได้ มันอยู่ในโซนแยม ฉันเดินไปเจอแล้วมันน่าทานมากเลยอะชื่อน้ำพริกเผาชัวฮะเสงสควีดนี่
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปลงเรือนะ
ใช่ จะมีรถไปส่งที่ท่าเรือนะ
เรือรถแบบนี้เนี่ยอ่าไปเจอกันที่ท่าเรือ
ใช่ นี่ น้าพล
จุดขึ้นเรือ
จุดขึ้นเรือของเรา
ใต้รูปใต้น้ำเดี๋ยวเราไปลงน้ำลึกเลย
อุ้ยลงน้ำลึกเลยลูก
ช็อก เพราะว่าเดี๋ยวตกปลาเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงมีแน่ๆหนึ่งชั่วโมง
มีมีอะไรพี่
มีมีปลา
มีฮะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองตกหมึกก่อน อันนี้ไม่มีอะไรไปเลยนะ
เออ
มีแค่เหยื่อกับคันเบ็ด เดี๋ยวจะไปบอกวิธีการตก รอบนี้เขาจะมีเปิดให้ขึ้นไปเดินบนเกาะได้ถ่ายรูปได้นะครับ
เฮ้ย
แล้วด้านบนก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ แล้วก็จะมีเต่าให้น้องๆ
อ่า
หรือว่าเด็กๆนะครับ ได้ดูได้เห็นได้ชมกันนะครับ
อ่า
เราจะไปดูเต่างอยกันนะฮะ
เต่าน้อย น้ำใสมาก ว้าว น้ำใสมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะแห่งการเรียนรู้ ที่เกาะแสมสาร หาดเทียน อันนี้ก็จะมีข้อมูลของสัตว์น้ำสัตว์ทะเลต่างๆ ให้เราได้อ่านให้ได้มีความรู้นะ
ก็เกี่ยวกับทุกเรื่องบนเกาะใช่ไหม
ใช่ สัตว์แสมสาร
สัตว์บกสัตว์น้ำหมดเลย
ใช่ ทำไมมันมืดจังฝนจะตกก็เหรอ
ไม่เราใส่แว่นอยู่อ่ะ
อุ๊ยสว่างจ้าเลย
นี่เต่าอะไรอ่ะ
เต่าง่อย เต่าเต่าเต่าง่อย
ไม่เตรียมเลยนะ
ไม่อยู่เงี้ยอยู่เงี้ย
เราจะไปจุดต่อไปละ
ครับสวยงามนี่หนึ่งสองสามครับ
นี่ สุดยอดเลยไม่ต้องกลัวไม่ได้รูปมากับฟอกแมน
ครับผม
ที่เขาจัดให้ทุกท่าเลย อยากให้ดูรูป
หิว
บอกแล้วให้เอาของกินมาด้วย
หิวข้าว พี่มีขนมปังไหม
อ๋อมีอยู่ครับ
อะไรนะเฮโร่
ขอขนมปังหน่อย
ทำอะไรพี่ เนี่ยพี่
หิวข้าว หิวข้าวมาก
ดีนะพี่ดีนะพี่มีขนมปัง
อ้ายมีขนมปังด้วย
พี่ขอหมวกหน่อย
ดีนะที่บนเรือพี่เขามีขนมปังให้พอดี กินกับน้ำพริกเผา
รอดตายเลย
ใช่ หืม
น้ำหน่อย
เนื้อเนียนละเอียดไม่ติดเม็ดพริกเลยอ่ะหืมผลิตจากน้ำมันรำข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เหมาะกับสาย healthy อย่างเรามากเลย มีหมูหยองไหมขอหมูหยอง
ถามพี่เขาดิถามพี่เขาดิ
พี่มีหมูหยองไหม
เอ้ามี
โอ้โห ยังกับเซเว่นเคลื่อนที่ มีหมูหยองให้ด้วย อันนี้แค่คิดในใจนะ พี่ พี่พกหมูหยองมาด้วย
พี่เขามีหมูหยองมาด้วย นี่มาเลยมาเลย้
โอ ยมีหมูหยองด้วย
นี่ จัดไปจัดไป
กินกับหมูหยองอร่อยมากเลย
เออ
ได้หมูหยองมาแล้วนะนี่กิน
ลอยลอยลอย
กินกับขนมปัง โอ้ยฉันหิวมาก มือสั่นแล้วหิวมาก โอ้โหน่าทานมากเลยค่ะ ขอกินกันแล้วหิวมาก เป็นน้ำพริกเผาที่ไม่ธรรมดาไม่เหมือนน้ำพริกเผาทั่วไปเลยคือแบบกินกับขนมปังอร่อยมากหวานกลมกล่อมอร่อยอ่ะแนะนำเลยน้ำพริกเผาเชื่อฮะสิงสควีตหาซื้อได้ที่เซเว่นทั่วประเทศเลยนะตอนนี้เราก็จะเอ้ยอย่าแย่งกันสิ
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ตอนนี้เราก็จะไปดำ
น้ำกัน ที่ไหนนะ
ไม่ปรึกษากูเลย ไงบ้างดาว
ฟินเวอร์ ถึงแล้วจุดดำน้ำเกาะจวงจุดดำน้
จุดแรกของเรา
ใช่จุดดำน้ำจุดแรกของเรา
ตรงนี้มาดูอะไรอะพี่
ตรงนี้มาถ่ายรูปกับปลาลายเสือนะครับ
ตรงนี้คลื่นแรงไหมพี่
ก็ถือว่ามีคลื่นพอสมควรนะ
วันนี้นะตอนนี้
สี่จี หรือ ห้าจี
อ่า
วิดีโอคอลได้ไหม
ไม่มีสัญญาณนะ
กดตีน
ยัง ยังไม่หยุดอีก จุดนี้เป็นจุดดำน้ำนะคะเรียกว่าจุดดำน้ำเกาะจวงแต่ดาวไม่ได้ลงเพราะว่าคลื่นมันแรงว่ายน้ำไม่เป็นนะคะขอลอยอยู่บนเรือ เป็นเรือที่แบบส่วนตัวมากเลย private มากเลย ราคาไม่แพงด้วย สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นได้ทั้งดำน้ำได้ทั้งตกหมึกได้ทั้งถ่ายรูปฟรีด้วยบริการครบที่เรือฟ็อกแมนนะคะแนะนำเลยเรือฟ็อกแมนบริการดีมากเลยพี่ๆเขาดูแลเป็นกันเองมากเลย อ้วกเหรออ้วกไหม ไปแล้วหนึ่งลาย
ตอนมาเนี่ย ขากัน
ตอนมากับนางฟ้า หลังจากดำน้ำเสร็จแล้วเราก็มาตกหมึกกันนะคะนี่
มาดูว่าจะได้ไหม
มาดูว่าจะได้กินหมึกไหมวันนี้
หมึกสดๆเขาเรียกอะไรนะ
มาแล้วต้องได้กินหมึก
อันนี้ก็ถ่ายเลขหมึกใช่ไหมพี่ ใช่พี่ ตอนนี้เราก็กำลัง
กำลังรอหมึก รอกินหมึกให้พี่เขาตกเรารอกิน มาตกหมึกแต่รอกินหมึก ถ้าให้ฉันตกเที่ยงคืนก็ไม่ได้กิน มากินหมึกไม่ใช่มาตกหมึกมากินหมึก
รู้ ลุ้นมากเลย
ไม่มีอะไรมากครับติด
เอ้าเหรอ
โอ้
ใช่
โห ที่เรารอมานาน ในที่สุด
เราก็
ไม่ได้กิน
<laughs>
ดีนะที่เราพกน้ำพริกเผาชัวฮาสิงสควีตมาด้วยหลอดเดียวกินได้ทั้งลำเลยนะคุ้มมากสามสิบเก้าบาทเองอะหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะ
หลังจาก กลับมา จุดจอดรถ
ถึงที่จอดรถแล้ว
แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเราจะไปที่พักกันแล้วเป็นไงบ้างข้างหลัง
เมาเรือ
สนุก
เมาเรือ
ค่ะแต่ว่าสนุกมาก
สนุกอ่ะจากนี้เดี๋ยวเราจะไปที่พักไป
ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วนะคะ ชื่อที่พัก Slow Life Camp นะคะ เป็นที่พักติดทะเลเลยเนี่ย ก็จะเป็นแคมป์แบบนี้นะ นี่เป็นโดม
เป็นโดม
นอนได้สี่คน
ไปดูกัน
เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักกัน
คืนละเท่าไหร่ลืมบอก
คืนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ นอนได้สี่คน แทนแทนแทน
อ้าว เฮ้ยข้างในมีแอร์ด้วยนะ
ใช่ มีแอร์ มีแอร์ มีพัดลม แล้วก็
มีที่นอน
ที่นอน สี่คนนอนได้สี่คนนะเนี่ย
นี่
ที่พักบรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ย มีเก้าอี้หน้าหน้าเต็นท์ให้นั่งแบบนั่งชิลๆรับลมทะเล บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ดีมาก
ใช่ นี่บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ช่วงกลางวันนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย มองไปเห็นวิวทะเลเลยจากโดมของเราอ่ะ เป็นโดมใสเห็นวิวทะเลสวยมาก ว้าว น้ำใสมาก เฮ้ยน้ำใสมากเลยอ่ะ
นี่มันมีมุมนั่งเล่นชิลมากเลย
ใช่ บรรยากาศดีเย็นสบาย บรรยากาศดีมากเลย
อันนี้เขามีอาหารเช้าให้ด้วยใช่ไหม
ใช่
มีอะไรบ้าง
มี ซาลาเปา มีขนมปังปิ้ง มีกล้วย มีโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
อ่ามีส้มแอปเปิ้ล
แล้วก็ ส้มแอปเปิ้ล มีโอวัลตินกาแฟ
แล้วก็น้ำผลไม้
แล้วก็น้ำผลไม้
อันนี้เขามีหมูด้วยนะ
ใช
ชื่ออะไรบ้าง
่ อันนี้คากิ อันนี้กระชาบู <laughs> หิวเลย อุ้ยมันน่ารักมันก็ให้จับอ่ะ
เออ
อยากอุ้ม
เอาลองดีอุ้มไหวเหรอ
อุ้มไม่ได้ถ้ามันวิ่งเราไม่ได้วิ่งลงทะเลเลยล่ะ
คากิ คากิ
เดี๋ยวเราจะกลับไปเที่ยวคาเฟ่ใช่ไหม แล้วก็จะกลับกรุงเทพกัน เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปแล้วเจอกันนะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ Coffee Ball นะคะ
วอสามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่งนะคะ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เป็นคาเฟ่บนเครื่องบินนะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าด้านบนจะเป็นแบบไหน
หนึ่งปีหนึ่งแก้ว
อันนี้เราก็กำลังจะซื้อตั๋วเพื่อขึ้นไปยังคาเฟ่นะคะ คนละหนึ่งร้อยบาท แลกเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้ว สามสามหนึ่ง station นะคะ boarding กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เตรียมตัวนะคะผู้โดยสาร เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกัปตันนะ ไปดีนะ
อันนี้ห้องกัปตันปะ
นี่ห้องกัปตันนะเราจะพาทุกคนมาดูว่าห้องกัปตันเป็นยังไงแทนแทนแทน นี่คือครั้งแรกเลยนะได้มาเห็นห้องกัปตัน
เออ ไปนี่จะไปไหน
ไปภูเก็ต
ไปทางภูเก็ต พร้อมไหมติ้งติ้งติ้ง ขึ้นเครื่องโยกตรงไหนเครื่องขึ้น
เฮ้ยเราต้องนั่งอย่างนี้เหรอ
เออใช่
เออขณะนี้เครื่องกำลังจะขึ้นแล้วนะคะขอให้พนักงานทุกคนรัดเข็มขัดด้วย
โยก
น้ำพริกเผาฉั่วฮัสเซ็งสควีซผลิตจากน้ำมันรำข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรส อร่อยหอมทานง่ายบีบสะดวก น้ำพริกเผาเนื้อเนียนละเอียดไม่ติดเม็ดพริก รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากเวอร์ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศ ราคาแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น อย่าลืมไปหาซื้อมาทานกันนะจ๊ะ
จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริปสัตหีบสองวันหนึ่งคืน
ใช่
ก็เป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยฝากกดติดตามเราด้วยนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปฟินเวอร์